ล่อลวงศัตรูให้ตกหลุมรักตอนที่สิบเจ็ด อี้ซื่อเอ่ย วางใจเถอะ ยาวิเศษนั่นยังไม่ได้ผลหรอก จางเสี่ยวจิงหันกลับไปมองอี้ซื่อ อี้ซื่อพูด ใครจะไปรู้ล่ะ ยาวิเศษนั่นเป็นยาพิษที่สามารถฉีกกระเพาะคนได้ หรือว่าเป็นยาวิเศษกันแน่ จางจิ่วเหยา เขาสามารถรับความเสี่ยงนี้ได้ แต่ข้าทำไม่ได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เป็นองค์ชายสิบ ข้าอยากให้อยู่แบบคนที่มีชีวิตชีวา ไม่ใช่องค์ชายสิบ คนที่เหมือนศพเดินได้ อี้ซื่อถาม องค์ชายสิบ เชื่อหรือไม่ ถ้าอย่างนั้น องค์ชายสิบ จูบข้าดูเป็นอย่างไร จางเสี่ยวจิงคิดในใจ นี่ข้าเผลอไผลไปชั่วขณะหนึ่งงั้นหรือ เอ่ยออกมา คนเจ้าชู้ อี้ซื่อเอ่ย ไม่ได้ผลแฮะ แต่ไม่เป็นไร ข้าจูบองค์ชายสิบเอง อี้ซื่อเป็นคนพูดจริงทำจริง ลงมืออย่างรวดเร็ว รวบรัดฉับพลัน เด็ดขาด ไม่ยอมให้ศัตรูมีช่องโหว่แม้แต่นิดเดียว จนศัตรูต้องยอมแพ้ไปในที่สุด อี้ซื่อเอ่ย หายใจออกมา แล้วยังไงคะ จากนั้นก็ลงมือจัดการศัตรูต่อ สอนน้องเรื่องยุทธศาสตร์ในการรบ อี้ซื่อปล่อยจางเสี่ยวจิงในที่สุด จางเสี่ยวจิงนั้นได้แต่ก้มหน้า หน้าแดง อี้ซื่อเอามือมาขยี้หัวจางเสี่ยวจิง จากนั้นเอ่ย เจ้าไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวก่อนเถอะ อีกเดี๋ยวข้าค่อยมาหาเจ้า จากนั้นอี้ซื่อก็เดินออกไปจากห้อง จางเสี่ยวจิงคิดในใจ เมื่อกี้นี้ช่วงเวลาหนึ่งข้าเกิดความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนที่แย่เลย แล้วก็เอามือมาตบหน้าตัวเอง คิด ตั้งสติ ตั้งสติ เมื่อจางเสี่ยวจิงอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ออกมาเจออี้ซื่อที่ยืนรออยู่ที่ประตู จางเสี่ยวจิงถาม คุยกันหน่อยหรือไม่ ข้ามีกฎสามข้อ เรื่องของเมื่อคืนนี้ ทำเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น อี้ซื่อตอบ ตกลง จางเสี่ยวจิงคิดในใจ เจ้าตกลงด้วยความเต็มใจเลยหรือ สักนิดก็ไม่สนใจเลยหรือ ที่เมื่อวานข้าให้คนมัดเขาไว้ และให้เขาอยู่บนพื้นเย็นๆทั้งวัน จางเสี่ยวจิงถาม เมื่อวานนี้ข้าสั่งให้คนลักพาตัวเจ้า เจ้าไม่โกรธบ้างหรือ อี้ซื่อตอบ ในเมื่อคุณชายซาลาเปาเนื้อคิดถึงข้าทั้งวันทั้งคืน และจะเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในอ้อมแขนของข้า ข้าอดรนทนไม่ไหวที่จะได้เจอเขา ทำไมข้าต้องโกรธเรื่องนี้ด้วย ข้าเองก็มิใช่ผู้เสียเปรียบเสียหน่อย ป้ายรางวัลแด่จางเสี่ยวจิง ฝ่าบาทผู้งี่เง่า ความไร้เดียงสาของขี้แพ้เสี่ยวจริงๆ ขโมยไก่ไม่ได้ แถมยังเสียข้าวสาร จางเสี่ยวจิงคิดในใจ ว่าแล้วมันคืองานเลี้ยงหงเหมินชัดๆ อี้ซื่อพูด เจ้าเสียสละเพื่อพี่ชายของเจ้าขนาดนี้ และไม่ลังเลที่จะมายั่วยวนข้า เขาให้อะไรเจ้าเป็นรางวัลงั้นหรือ จางเสี่ยวจิงพูด ข้าไม่ได้บอกไปแล้วหรือไง ว่ามันเป็นความคิดของข้าเอง อี้ซื่อพูด งั้นก็ได้ เจ้าอุทิศตนเพื่อประโยชน์สาธารณะ มันคือเพื่ออาณาจักรของพี่ชายเจ้าเท่านั้น จางเสี่ยวจิงคิดในใจ คนผู้นี้ทำให้คนอื่นโกรธได้ ไม่ว่าเขาจะพูดดีแค่ไหน ดังนั้นเขาจึงเตรียมความพร้อมมา และใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นั้นอย่างจงใจ หรือว่าข้ายังเป็นคนที่อยู่ตำแหน่งข้างในนั่น ข้างในที่นี้หมายถึงในใจนะคะ ล่อลวงศัตรูให้ตกหลุมรัก ตอนที่สิบแปด อี้ซื่อเอ่ย ไหนๆ ท่านก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว องค์ชายสิบมิสู้มาลองพนันกับข้าเป็นอย่างไร มิใช่ว่าท่านเชื่อว่าพี่ชายของท่านเป็นคนดีที่สุดในโลกนี้หรอกหรือ อยากจะลองหรือไม่ ถ้าข้าบังคับให้ท่านอยู่ที่นี่ พี่ชายคนดีของท่านจะถลกหนังหน้าของข้าและต่อสู้กับข้าสักตั้งหรือไม่ จางเสี่ยวจิงตะโกน เจ้ากล้าหรือ คิดในใจ ว่าแล้วเขาไม่ได้มีความคิดอะไรดีๆหรอก อี้ซื่อถาม เจ้าไม่อยากรู้หรือ ในหัวใจของเขา ความรักฉันพี่น้องสำคัญกว่า หรือว่าประเทศชาติสำคัญกว่า จางเสี่ยวจิงเอ่ย เจ้ามาเป่าหูข้าเพื่อสร้างความขัดแย้ง มันไร้ประโยชน์ ใจของเสด็จพี่ย่อมมีบ้านเมือง และทำงานหนักเพื่อประเทศชาติ ถ้าหากพวกท่านต่อสู้กัน ผู้ที่จะทุกข์ทรมาน คือประชาชนตาดำๆ ถึงแม้ว่าเขาต้องการที่จะสละชีวิตเพื่อข้า เขาก็คงไม่ทำมันอย่างหุนหันพลันแล่น อี้ซื่อพูด หากให้พูดอีกแบบ หากข้าซ่อนเจ้าเอาไว้ในกรงทอง ต่อให้เจ้าตะโกนสุดเสียง ก็ไร้ประโยชน์ ใช่หรือไม่ จางเสี่ยวจิงมองอี้ซื่อแบบไม่ไว้วางใจ และคิดในใจ เรื่องพวกนี้ดูเหมือนว่าคนผู้นี้สามารถทำมันได้จริงๆ อี้ซื่อถาม เจ้ามองข้าทำไมหรือ ข้าคนนี้ยังเคารพในความยินยอมพร้อมใจของเจ้า เจ้ากลัวว่าข้าจะบังคับเจ้าหรือ จางเสี่ยวจิงคิดในใจ เจ้าต้องการฟังหรือไม่ว่าสิ่งที่เจ้าพูดมันคือภาษามนุษย์ใช่หรือ มันคือภาษามนุษย์ใช่หรือไม่ ตอนที่ข้ากำลังจะเป็นลมเพราะร้องไห้ เจ้ายังคงจำคำว่ายินยอมพร้อมใจสี่คำนี้ได้อยู่หรือไม่ อี้ซื่อเอ่ย พูดอีกครั้ง ไม่แน่ว่าอีกไม่กี่วัน องค์ชายสิบจะโยนตัวเองเข้ามาในอ้อมแขนของข้าอีกครั้งก็ได้ จางเสี่ยวจิงพูดไม่ออก ได้แต่คิดในใจ ฮ่าฮ่า ความสามารถนี้ที่สามารถเปลี่ยนดำให้เป็นขาวได้ ใครมันจะโยนตัวเองไปสู่อ้อมแขนเจ้ากัน อี้ซื่อเอ่ย พี่ชายคนนั้นของเจ้า ก็เป็นเพียงแค่ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ ที่มอบให้เจ้าด้วยวาจา แต่มันคุ้มค่ากับการปกป้องตลอดชีวิตของเจ้าหรือ อี้ซื่อเข้ามาจับหัวจางเสี่ยวจิง เอ่ย เมื่อก่อนข้าปฏิบัติกับเจ้าแบบนั้น ทำไมถึงโตมาแล้วไม่เชื่อฟังแบบนี้กันนะ จางเสี่ยวจิงปัดมือ พูด ดังนั้น ตั้งแต่เมื่อก่อน เจ้าก็มีความคิดสกปรกกับข้าจริงๆ ใช่หรือไม่ คิดในใจ เมื่อก่อนวันๆเอาแต่คิดถึงความบริสุทธิ์ของข้า ตอนนี้ วันๆเอาแต่นับความบริสุทธิ์ของข้า ใช่หรือไม่ ข้าตกอยู่ในอันตราย โดยไม่รู้ตัวแม้แต่น้อย อี้ซื่อถามอย่างงงๆ ความคิดสกปรกหรือ นั่นขึ้นอยู่กับองค์ชายสิบ จะมองมันอย่างไร อะไรที่เรียกว่าสกปรก คิดถึงทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะคิดว่าสกปรก แต่ก็ยังคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไร ให้มันเรียบง่ายและเข้าใจง่าย คิดเกี่ยวกับมัน จางเสี่ยวจิง ทนฟังไม่ไหวอีกต่อไป เอามือปิดปากอี้ซื่อ คิดในใจ ถ้าข้ายังพูดเรื่องนี้ต่อไป กลัวว่าจะดูหมิ่นความสัมพันธ์ แฟนฉันของพวกเราเมื่อก่อน ไม่ยอมให้นิยาม เลือกปิดปากเขาซะเลย จางเสี่ยวจิง หน้าแดงพูด หุบปากซะ อี้ซื่อ คนลามก แลบลิ้นออกมาเลียนิ้วน้อง จางเสี่ยวจิง หน้าแดงขึ้นมาทันที อี้ซื่อพูด ถ้านี่คือตอนหลัง แน่นอนว่าข้าต้องคิดถึง ทั้งวันทั้งคืน จะทำอย่างไร ถึงจะฉีกองค์ชายสิบให้เป็นชิ้นๆ และกลืนเข้าไป จางเสี่ยวจิงคิดในใจ ลามก สกปรกเกินไปแล้ว เสด็จพี่ ที่นี่มีคนโรคจิตอยู่ด้วย จางเสี่ยวจิง ชักมือกลับมา หน้าแดง ส่วนอี้ซื่อนั้นกลับยิ้มออกมา และเอ่ย ข้าไม่ได้กลับจวนหนึ่งวันหนึ่งคืนแล้ว พี่ชายคนนั้นของเจ้า ไม่รู้ว่าสร้างปัญหาไว้ให้ข้าแค่ไหน ไม่อยู่เป็นเพื่อนเจ้าแล้ว อี้ซื่อจับบานประตูและหันมาเอ่ยทิ้งท้าย องค์ชายสิบ รีบกลับไปพักผ่อนให้เร็วที่สุด และฟื้นฟูร่างกายตัวเองดีกว่า ข้าจะตั้งตารอ องค์ชายสิบ ว่าครั้งหน้าจะมีอะไรมาให้ข้าแปลกใจกัน จางเสี่ยวจิงคิดในใจ รีบไสหัวไปเดี๋ยวนี้เลย ความสามารถไม่เหมือนมนุษย์ ความสามารถไม่เหมือนมนุษย์จริงๆ หากรู้เร็วกว่านี้ จะไม่มีวันนี้ ข้าควรจะไปเข้าร่วมกองทัพ และเขาจะไม่สามารถแซงข้าจากข้างหลังได้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เริ่มฝึกวรยุทธ์ ความขยันสามารถทดแทนพรสวรรค์ที่ขาดหายไปได้ จบตอนค่ะ พบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ